This is not okay. This needs to.
โอเค วันนี้แอดจะมาสอนเรื่องสกิลพื้นฐานของตัว Bronya นะฮะ อันนี้จะเป็นการสอนทักษะนะครับพื้นฐานของการเล่นตัวนี้นะครับ จะไม่ลงลึกถึงกับว่าอาวุธหรืออะไรหรือว่า damage ที่ได้นะครับ เพราะว่า damage ที่ได้หรืออะไรอื่นๆอ่ะมันจะขึ้นอยู่กับเซตของที่คุณใส่ เพราะงั้นในการทดสอบนี้แอดขออนุญาตใส่เป็นอาวุธที่ไม่ส่งผลต่อการ buff ของตัวเขานะครับ ก็คืออาวุธเป็นกายภาพนะครับ ก็คือไม่ได้ส่งผลอะไรทั้งนั้นครับ จะได้รู้ว่าเอ้ยสกิล damage จริงๆมันเท่าไหร่นะ ขออนุญาตเปลี่ยนนะครับ จะใส่เป็นเซตกายภาพไปเลยนะฮะ จะได้ไม่ส่งผลอะไรในการคำนวณหรือว่าในการ test ให้ดูนะครับ
A few moments later.
ครับขออนุญาตใส่เป็นอย่างนี้เพื่อ test นะครับ สกิลพื้นฐานนะครับของตัวนี้นะของ bronya herrscher of reason นะครับ หรือผู้กำกับแห่งความเป็นจริงนะครับ สายของเขาเป็นสายน้ำแข็งนะครับ สายน้ำความเสียหายน้ำแข็ง ความเสียหายแช่แข็ง การระเบิดพลัง แล้วก็การหยุดเวลานะครับ แต่ละท่าจะถูกบอกไว้ในสกิลนะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ให้ดูนะครับ ท่าแรกนะฮะความเสียหายน้ำแข็ง ความเสียหายน้ำแข็งของตัวนี้นะครับ จะมาจากการยิง damage น้ำแข็ง หรือการโจมตีปกติทุกชนิดนะครับ จะทำความเสียหายน้ำแข็งให้ในทุกฮิตนะครับ เปอร์เซ็นต์จะอยู่ตามนี้นะครับ 80 101นะฮะ150 แล้วก็ไล่ลำดับไปตามแต่ละท่านะครับ นี่คือความเสียหายน้ำแข็งของตัวนี้นะครับ ความเสียหายแช่แข็ง ความเสียหายแช่แข็งจะมาจากการชาร์จโจมตี การชาร์จโจมตีของ Herrscher ตัวนี้นะครับ จะมีโอกาสที่จะทำความเสียหายเป็นการติดผลึกน้ำแข็งให้นะครับ ก็คือทุกครั้งที่เราชาร์จโจมตีมันจะมีโอกาสที่จะติดผลึกน้ำแข็งให้นะฮะหรือการแช่แข็งให้นั่นเองนะครับ แต่โอกาสติดค่อนข้างน้อย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยติดหรือไม่ค่อยเห็น หรือหลายคนจะใช้จากสกิลอาวุธเป็นหลัก สกิลอาวุธของตัวนี้นะฮะหรืออาวุธประจำตัวนะครับ Key of Reason หรือกุญแจแห่งความจริงนะครับ สกิลหลักเด่นๆของอันนี้ก็คือทำความเสียหายน้ำแข็ง แล้วก็เป็นการ buff และติดแช่แข็ง ส่วนใหญ่เขาจะเล่นจากสกิลอาวุธนะฮะ ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยใช้สกิลตัวกัน แล้วก็มันจะมี 6 ดาวด้วยนะฮะ Domain of Revelation นะครับ Domain of Revelation เป็นอาวุธ 6 ดาวนะฮะ อัปเกรดจาก Key of Reason นะครับ ความเสียหายน้ำแข็งจะแรงขึ้น แล้วก็ทุก buff ทุกตัวจะส่งผลต่อตัว Bronya ทั้งหมดเลยนะครับ สกิลอื่นๆที่เราจะต้องให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวนี้นะครับ เรื่องสกิลหยุดเวลานะฮะ สกิลหยุดเวลาเราจะทำได้ในตอนที่เราหลบการโจมตีนะฮะ ทุกครั้งที่เรากดหลบการโจมตีเราจะหยุดเวลานะครับ timing นะครับ หยุดเวลา แล้วก็การระเบิดพลังคือการกด ultimate นะครับ เป็นการเรียกมอไซค์ออกมานะครับผม ตัวนี้เนาะอ่ะมาดูสกิลกัน สกิลหลักๆที่เราจะต้องใช้นะครับ สกิลหลักๆนะที่เราจะต้องใช้ จะมีตั้งแต่การโจมตีธรรมดาเนาะ การโจมตีธรรมดานะครับเพื่อเก็บเกจ เกจของเรานะครับที่จะต้องใช้จะมีเกจตัวหนึ่งที่เราจะต้องใช้ก็คือเกจที่เรียกว่า ชื่ออ่านยากขออนุญาตไม่อ่าน ชื่อมันอ่านยากมาก Constructome หรืออะไรเนี่ยนะชื่อมันอ่านยากมากนะครับ ก็คือเกจนี้นะฮะที่เราจะต้องใช้ในการชาร์จโจมตีความเสียหายทั้งหมดจะเป็นตามชนิดปืนนะครับ ถ้าเราใช้ชนิดปืนที่ต่างกัน ความเสียหายก็จะต่างกันนะครับ แล้วแอดขออนุญาตเปลี่ยนเป็นใช้ปืนกระบอกที่มันยิงได้ทั้ง 3 รูปแบบปืนนะฮะ มีบาซูก้า ปืน missile แล้วก็เป็นเลเซอร์นะครับ แต่ละปืนโบเนียจะมีท่าที่ยิงไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ skill อื่นๆที่เราจะต้องรู้ไว้จะมี skill เด่นอีกหนึ่งอันก็คือสถานะ Analyze นะครับ สถานะ Analyze อันนี้จะเป็นการ buff effect ของตัวโบเนียทำให้รีด damage ออกมาได้มากขึ้น ตัวนี้คุณจะต้องใช้นะครับจะต้องใช้จริงจังด้วยนะครับ สถานะนี้จะมีโอกาสติดอยู่แค่2รูป2-3แบบนะครับ จะมี 1 การโจมตีในบางท่านะฮะเช่นการยิงสว่าน การ QTE ลงมา หรือการใช้มอไซค์ในทุกท่านะครับ มอไซค์ก็คือหมุน drift ใส่ หรือว่าเอาล้อพุ่งชนก็ได้นะฮะ จะติดสถานะนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีอีกท่าหนึ่งที่มันจะทำให้ติดก็คือเวลาเรายิงน้ำแข็งลงไป ขณะที่เรายิงน้ำแข็งสถานะนี้จะติดเข้าไปด้วยนะครับสถานะ Analyze นะครับ เพราะงั้นในการเล่นทีมโบเนียจะค่อนข้างได้เปรียบ ถ้ามีคนที่ทำน้ำแข็งได้นะครับ ส่วนสถานะการหลบก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ติดสถานะ Freezing หลังจากการหลบเฉยๆนะครับ แล้วก็ติด slow time ไปด้วยนะครับ อย่างอื่นๆก็ไม่มีอะไรนะครับ เราไปดูท่าทางกันนะแต่ละท่า
A few moments later.
สถานะ Analyze เราจะเริ่มจากการโจมตีธรรมดาก่อนนะครับ การโจมตีธรรมดาของตัวนี้จะตีได้ 5 ฮิตนะครับ
Loading 目标
เกจคัสมาอะไรเมื่อกี้ที่อ่านยากๆคืออยู่ตรงนี้นะครับสังเกตจากตรงนี้นะครับ
阵容级正在布置，请传送下一行动坐标。
จะอยู่มุมล่างๆตรงนี้นะครับ
Pronia
การโจมตีธรรมดาแต่ละฮิตจะเป็นแบบนี้นะฮะ1
行动中。
2 3 ครั้งที่ 4 จะเป็นการจี้สว่านติดสถานะอะไร ครั้งที่ 5 ติดแช่แข็งนะครับ
请传送下一行动坐标。
จะเป็นตามนี้
Pronia S 级战术。
จี้สว่าน1ครั้งก็จะได้ค่าเกจนะฮะประมาณ 2 แท่ง หลบ 1 ครั้งได้ 1 แท่งนะครับ อันนี้ต้องดูไว้นะฮะเราเก็บได้ 4 แท่งนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวหลบออกมาก่อน
舰长，请传送下一
โอ้ย ติดอัมพาตอีก
Yes.
เดี๋ยวให้มันออกมาจากตรงนั้นก่อน 3 4 ครั้งที่ 4 จะเป็นการจี้สว่านแล้วก็ติดสถานะอะไรนะครับ ครั้งที่ 5 ก็เป็นการนี่สถานะหลบก็ไม่ได้ผลอะไรแค่กดติด slow time เฉยๆ การยิงเลเซอร์ของตัวเนี้ยเวลาเราชาร์จยิงเราใช้ 1 เกจนะครับ ใช้ 1 เกจในการยิง แล้วก็การยิงกระสุนแต่ละรูปแบบจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอันนี้ปุ๊บ อันนี้เป็นกระสุน missile จะยิงเป็นนี้เป็นกระสุนนะฮะ9 นัด ยิงใส่เข้าไปเลย ถ้าเป็นกระสุนบาซูก้าจะยิงแบบนี้ 3 นัดนะครับ ยิง 3 นัด แรงๆ พร้อมระเบิดเป็น damage เป็น AOE นะครับ สามารถโดน damage ให้รอบๆได้ แล้วก็ถ้าเป็นเลเซอร์จะยิงแบบนี้ ยิงเป็นแนวเส้นตรงนะครับ 9 ฮิต 1 ตัวนะครับ
请传送下一行动坐标。S 级战术。
อันนี้จะเป็น damage ของตัวนี้ วิธีการ buff นะครับของ ultimate นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บ ultimate หนึ่งรอบ
A few moments later.
การลง ultimate ของตัวนี้นะครับ เราจะต้องพึ่งกับสถานะ Analyze เป็นหลักนะครับ ถ้าเราไม่ลงติดสถานะ Analyze Damage เราจะเบานะครับ เดี๋ยว ทำให้ดูนะครับว่ามันได้เท่าไหร่ ถ้ามันเห็นนะ อุ้ยจะตายเอา
目标锁定，
ฮึบ ให้เราจ่อๆใกล้ๆนะครับ
武装展开。
แล้วก็ยิงลงไปเลย ตุ้ม damage จะอยู่ประมาณ10,000ใช่ไหมเมื่อกี้เราได้ประมาณ10,000นะครับ ขณะที่เราอยู่ในมอไซค์แอดลืมบอกเราจะสามารถรีเลือดได้เรื่อยๆ แล้วถ้าพุ่งอย่างเงี้ยติดสถานะ Analyze นะครับ ถ้าโจมตีอย่างนี้ติดสถานะ Analyze นะครับ เพราะงั้นเราแว้นชนเข้าไปได้เลย ชนเข้าไปเรื่อยๆนะ ขณะเราอยู่ในมอไซค์ damage ทุกอย่างเราจะนับเป็นศูนย์นะครับ เราจะไม่โดน damage อะไรเลย เหมือนของ HOT ที่อยู่ในสถานะขี่มังกร จะเหมือนกันนะฮะ แต่ถ้าเรา buff สถานะ Analyze เข้าไป damage เราจะแรงขึ้นนะครับ เพราะงั้นเราจะต้องดูจังหวะนิดนึง ขออนุญาตตีก่อนเก็บ SP ถ้าติดน้ำแข็งจะเป็นท่าที่ 4 กับท่าที่ 5 นะฮะจะมีโอกาสติดน้ำแข็ง มีแค่ 2 ท่า แล้วก็ท่าหลบเท่านั้นเอง อุ้ย จะตายเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยอัพโอ้ยอัพโอ้ยโอ้ยโดนล็อกติดมุมอ่ะโอ้ย อุ้ยเจ็บ อ้าว เจ็บ ถ้าเราทำติดสถานะ Analyze นะฮะ แล้วเราขึ้น damage เราจะได้มากขึ้น อันนี้ต้องสังเกตดูนะฮะ ตุ้ม เห็นปะประมาณ 17,000มันจะขึ้นเยอะเหมือนกันนะ 40%น่ะ ถือว่าเยอะนะ
Now we won't go back home today until the very last hour. We still
ประมาณ 17,000ต่อฮิตนะครับ เราจะนับ damage นะครับ อันนี้คือการเล่นตัวนี้นะฮะ แล้วก็ระยะ damage ของตัวนี้ จะอยู่ที่ 2 ระยะหลบ อ่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตเก็บ SP ให้ได้อีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวทำให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง เอ้ยชึบโอ้ย อันนี้ไม่ได้มาฆ่ามันนะ มาแค่โชว์ damage ให้ดู
S 级战线。
ถ้าเราอยู่ห่างเกินไปในการยิง ulti ถ้าไม่ตายนะฮะ เราจะไม่โดน มันจะยิงไม่โดน มันจะมีระยะของเขานะครับ โอ้ย อ้าว โอเค อย่างนี้นะ แล้วถ้าเราถอยห่างมากเกินไปนะฮะ เป็น2ระยะหลบจากตัวศัตรูนะฮะ
请传送下一个目标。
1อุ้ย ให้มันหมุนไปก่อน อ่ะ ระยะตรงเนี้ย ถ้าเราอยู่ห่างขนาดเนี้ยไม่โดนนะครับ มันไม่ใช่ damage ลงทั้ง map เห็นปะ damage จะไม่ถึงมอนนะฮะจะถึงแค่ระยะใกล้ๆเราเท่านั้นก็คือ2ระยะหลบกับตัวละครหรือระยะประมาณ5เมตร จากเมตรในเกมอะนะ คือถ้าใครเข้าใจยากก็อาจจะบอกว่า2ระยะหลบครับ ได้แค่นั้นถ้าไกลกว่านั้น damage จะเป็น zero ทันทีนะครับไม่โดน damage ใดๆ อันนี้คือการเล่นตัวนี้นะฮะหลักๆพื้นฐานจะเล่นแบบนี้ถ้ามีการผสมหรืออะไรด้วยนะครับก็จะต้อง buff กันก่อนนะฮะก่อนที่จะลงท่าไม้ตายท่าที่แรงที่สุดของตัวนี้คือท่า ultimate นะครับ ใครที่จะเล่น
S 级战术。
ตอนขณะที่เรายิงสว่านเราจะมีโล่เกิดขึ้นด้านหน้าให้เรานะ เราสามารถใช้ในการขัดการโจมตีหรือต้านทานการโจมตีได้แต่ว่ามีแค่ฮิตนั้นฮิตเดียวนะ เพราะงั้นระวังด้วยนะฮะ
Fire.
ประมาณนี้สำหรับการเล่นตัวนี้สถานะที่คุณจะต้องระวังก็คือสถานะ Analyze นะครับ แล้วก็เกรดคัสไอคาม่าหรืออะไรนั่นน่ะไอเกรดนั่นน่ะไอเกรดพลังนะครับเกรดพลังชาร์จอ่ะเราจะต้องระวังอยู่2ค่า ในการใช้เนาะจริงๆที่ควรจะระวังจริงๆคือค่าสถานะ Analyze จริงๆเลยที่จะต้องระวังเพราะถ้าคุณ buff ได้ถูกจังหวะ damage คุณจะเวอร์ขึ้นเยอะมากเมื่อกี้แอดได้เท่าไหร่ครั้งแรกได้10,000ใช่ไหมครั้งที่2ได้17,000นะครับจะประมาณนี้ damage ของตัวนี้จะเล่นกันแบบนี้นะครับสถานะ Analyze จะติดได้แค่ตอนท่าสว่านเท่านั้นนะครับในการคิดธรรมดาที่ทำได้ง่ายที่สุดคือท่าสว่านหรือไม่ก็ QTE ลงมานะครับหรือใช้ skill อาวุธมันจะติดค่า Analyze ให้นะครับเพราะว่า skill ล่าสุดที่อ่านมันแก้ให้แล้วว่าค่า Analyze จะติดจากการแช่แข็งได้ เนี่ย ขณะทำให้ติดแช่แข็งใครชนะ Analyze หรือแช่แข็งในสนามรบ จะมีการปั๊มให้นะครับแต่เอาจริงๆถ้าให้ safe ก็คือเล่น Analyze จากการจี้จะดีที่สุดนะครับ โอเคนี่คือการสอนของตัวนี้เนาะใครลองไปเล่นดูนะครับว่าตัวนี้ใช้งานง่ายนะไม่ได้ใช้ยาก แต่
莉莉娅，出击！剑贯穿星辰。